อากาศยามเช้าครับผม ขี่มอไซค์หายิงนก แม่นบ่นั่น แบบต้นโพดอยู่นั่น แม่นตัวนั้น เดี๋ยวครับ ผมสิจอดยิงจักคราว เห็นแล้ว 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 ฮู้โตก่อนบ่เนาะ เดี๋ยวสิไปลี้อยู่ข้างโพนนี่ครับ ฮู้โตก่อนนะ เดี๋ยว หายิงนกยามเช้าครับผม โอ้ย ปืนก็ได้เนาะ ทั้งถือกล้องทั้งปืน เห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องจักคราวก่อน ปลดขาซ้ายปืนก่อน ถืกปุ๊บเนาะ ไกลปานนี้ พุ้นนะครับ เห็นบ่พุ้นน่ะ อยู่ปลายๆ พุ้นล่ะครับ กกไม้กกที่สอง รอลุ้นนำกัน เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน โอเค ถืกบ่น้อ ไกลปานนี้ บ่ถืก ดอกที่สอง ถืกบ่ ใส่ละ ผู้พุ้น บ่ถืก โว้ คือบ่ถืกวะ บ่ถืกครับผม หาเอ้ย นกเขาใหญ่ เสียดายแท้วะ เอ้ย ยิงบ่ถนัดบ่ คาแต่จับกล้องอยู่ครับ เป็นหยัง เดี๋ยวไปไม้ใหม่ หาเอ้ย ครับผม โอ้ นี่เป็นตั้งไว้นี่ ยิงอยู่นั่น คือสิบ่ถืกวะ เสียดายเด้อวะ ครับผม ไปหมายใหม่ก่อน ครับ ออกมาแล้วครับ โอ้ ยิงอยู่กกไม้กกนั้นบ่ถืกเสย เสียดายเด้อวะ เอาไปหมายใหม่บ่เป็นหยัง เขา แอบแรกแหกหมานแหน่จักหน่อยก็บ่าย เป็นหยัง นี่ยิงอยู่กกไม้นี่ นะครับ ไม้แห้งๆ มีบ่น้อนก คือเงียบแท้วะ มื้อนี้แหม อย่าว่าเถอะเว้ย มีดิมซิมอยู่นั่นแหม ใส่เบิด นั่นดิ ตัวหนึ่ง แม่นบ่ นี่ขึ้นแล้ว กกไม้กกนั่นครับนั่น หามันนี่ ไปแล้ว แต่มันก็มีอยู่ สบาย มีแต่นกเขา อยากยิงปานใด บินลงนี่ตั๊ว ว่าหั่นตัวหนึ่ง ไปไสแล้วล่ะ พุ้นดิ แม่ทางบึ้มบอก บินลงนี่แหละ อีแค่แท้วะ โอ้ย นำยิงก็ได้เด้อ โพดเลยเด้อ กู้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 อยู่ไสล่ะ นกบินออกหลาย มันก็บ่เห็น <coughs> จอบเอาตัวนี่ปะ ถ้ามันขึ้นต้นไม้ก่อนครับ นี่ถ้ามันขึ้นต้นไม้ มันอยู่กอไผ่นกอิหยัง ตาย ห่ามึงเอ้ย เดี๋ยวรอเบิ่ง ขึ้นบ่ โอ้ย ยิงสองสามตัวบ่ถืกจักตัวครับผม เป็นจั่งใดก็ว่า ข้องเคียนบ่ มันหลุดมือบ้านนี่ ลองเบิ่งตัวนี้เบิ่งดู นี่ละ ตัวนี้ละ พุ้น พุ้นละ อยู่กกไม้พุ้นละ พุ้นละ อยู่กกไม้พุ้นละ เอ้อ ลองเบิ่งอีกเบิ่งดู บ่ถืกสิได้เซาเด้บัดทีนี้ พุ้นครับ พุ้นละ อยู่กกไม้พุ้นละ อ๋อ ถืกก็เซาเท่านั้นเด้บัดทีนี้ สิได้เซ็ตกล้องใหม่เด้นี่ สงสัยมันเคลื่อน บ่ถืกอีหลี บ่ สามแต้มแล้ว ยิงบ่ถืกนี่ โอ้ อิหยังวะ กล้องเคียนบ่วะ คือเป็นจั่งซี้วะ ป๊าด ยิงส่ำนี้บ่ได้กินแหม ส่ำ 50 เมตรนี่แหม ไปครับผม คนอีสานฮักถิ่นเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวสิไปเซ็ตกล้องใหม่ ผมเบิ่งแล้ว มื้อนี้บ่หมานดอก สามสี่แต้มก็ โอ้ เป็นหยังวะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ยิงหงายต่ำหงายต่ำอยู่ บ่หมานเลยมื้อนี้ ยิงสามสี่นัดครับผม เป็นนำหยังเดี๋ยวสิไปเซ็ตกล้องใหม่กันครับ ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผมคนอิสานฮักถิ่นสวัสดีครับผม บ่หมานเลย แดดก็ออกแล้วตัวนี้